เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับต่อเลยนะฮะวันนี้ครับผมจะมารีวิวพร้อมกับไกด์แนวทางในการปั้นตัวละครและก็จะมาสอนวิธีการ combo และก็การจัดทีมสำหรับมือใหม่และก็สำหรับผู้เล่นเก่าด้วยนะครับก่อนที่จะไปรับชมครับฝากเพื่อนๆกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอพูดถึงความรู้สึกในการเล่นตัวละครน้อง Carlotta ในวันแรกก่อนนะครับส่วนตัวผมนั้นชอบตัวละคร Carlotta มากๆเนื่องจากว่าเป็นตัวละครที่เล่นง่ายแล้วก็เอฟเฟกต์ skill สวยทำให้ผมชอบตัวละครนี้มากแล้วก็ชอบเล่นน้องมากๆนะฮะสำหรับมือใหม่ที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะสุ่มตัวละครไหนดีนะครับระหว่างจะรอน้องท่านเจ้าเมืองที่จะมาใน patch 2.0 ครึ่งหลังหรือจะสุ่มน้อง Carlotta ดีผมยังแนะนำให้สุ่มน้อง Carlotta อยู่เนื่องจากว่า gameplay น้องเล่นไม่ได้ซับซ้อนอะไรแล้วก็เล่นง่ายมากๆด้วยนะครับไปเข้าสู่หัวข้อแรกกันดีกว่าแนวทางในการปั้นตัวละครของน้อง Carlotta นี้นะครับน้อง Carlotta นั้นนะครับเป็นตัวละครที่โจมตีด้วย skill Resonance เป็นหลักในส่วนนี้ไม่ใช่ว่ากด skill Resonance โจมตีเป็นหลักนะก็คือความเสียหายที่น้องทำได้ทุกอย่างนะครับจะถือว่าเป็นความเสียหายด้วย skill Resonance ทั้งหมดทำให้ในการปั้นเซต Echo นั้นเราจะต้องหาในส่วนของโบนัส skill Resonance เข้ามาเสริมด้วยเพื่อที่จะเพิ่มโบนัส damage ให้กับน้องนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับน้อง Carlotta นั่นก็คืออาวุธประจำตัวเนื่องจากว่าอาวุธประจำตัวนั้นนะครับจะมอบในส่วนของ main stat เนี่ยก็คือ crit dam ตั้ง 72% แต่ base ATK เนี่ยอาจจะน้อยกว่าอาวุธชิ้นอื่นแต่ว่าไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับไม่ได้น้อยกว่าอาวุธชิ้นอื่นเยอะขนาดนั้นแต่ว่าเราจะได้ในส่วนของ buff ATK เพิ่มขึ้น 12% และทุกครั้งที่ใช้ skill Outro หรือ skill Ultimate เนี่ย จะเพิ่มในส่วนของความเสียหายของโบนัส skill Resonance ขึ้นมา 48% นะครับทำให้อาวุธชิ้นนี้จำเป็นมากๆในการทำ damage สำหรับน้อง ถ้าเกิดไม่มีอาวุธประจำตัวนะครับ damage ของน้องจะ drop เยอะมากๆนะฮะในส่วนนี้ผม test damage ดูแล้วใน live stream เมื่อวานนะครับก็คือถ้าเกิดใส่อาวุธประจำตัวสามารถทำ damage ได้ถึง 700,000 เลยแต่ถ้าเกิดไม่ได้ใส่อาวุธประจำตัวนะครับ damage มันหายไป 200,000 เลยนะครับซึ่งมัน drop ลงเยอะมากๆนะเพราะฉะนั้นแล้วใครที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะสุ่มอาวุธประจำตัวดีไหมผมยังแนะนำอยู่ว่าให้สุ่มอาวุธประจำตัวในส่วนของตัว sup น้องแว่นนี้นะครับเอาไว้ก่อนไม่ต้องสุ่มก็ได้เราใช้ตัว4ดาวแทนก่อนก็ได้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ในส่วนของการใส่เซต Echo ครับผมการใส่เซต Echo นั้นเราจะต้องใส่เซต Echo เซตใหม่ทั้งหมดเลยนะครับนั่นก็คือเซต Frosty นะครับ แล้วก็ต้องใส่หัวบอสเนี่ยเป็นบอสตัวนี้ด้วยเป็น Sentinel Construct นะครับเพราะว่าตัวละครไม่ใช่ตัวละครอีกเพราะว่า Echo ตัวนี้ครับเมื่อสวมใส่เนี่ยจะมอบในส่วนของโบนัสธาตุให้กับตัวละคร 12% แล้วจะมอบในส่วนของความเสียหายของ skill Resonance เพิ่มขึ้นอีก 12% ย้ำนะครับว่าแค่สวมใส่เท่านั้นไม่จำเป็นจะต้องกดใช้ไม่จำเป็นจะต้องกด transform ใดๆทั้งสิ้นครับแค่สวมใส่และเมื่อสวมใส่ครบ2ชิ้นนะครับจะมอบในส่วนของความเสียหาย skill Resonance เนี่ย 12% และเมื่อใส่ครบ5ชิ้นนะครับเมื่อมีการใช้งาน skill Resonance นะครับจะมอบในส่วนของโบนัสธาตุ 2.5% และเมื่อใช้ ultimate นะครับ จะมอบในส่วนของโบนัส skill Resonance ขึ้นมาอีก 18%แล้ว stack กันได้สูงสุด 2 ครั้งนะครับทำให้ buff ตรงนี้จะได้เป็น 36%บวกกับอีก 12%ตรงนี้ครับเป็น 48 แล้วบวกกับอีก 12%ตรงนี้เป็น 60%ที่จะได้เพิ่มมาแล้ว buff โบนัสธาตุน้ำแข็งเนี่ยจะได้เพิ่มมาเป็น 34.5% ซึ่งมัน buff เยอะมากๆทำให้ Echo เซตใหม่ และต้องใส่ ตัวนี้เป็นคอร์ด4เท่านั้นนะครับถึงจะได้ buff ตรงนี้มาด้วยนะครับย้ำนะทำให้ Echo เซตนี้นะครับเซตใหม่มันเหมาะแก่การเอามาเล่นกับน้อง Carlotta มากๆสำหรับใครที่กำลังจะทำเซตน้ำแข็งเดิมให้หยุดไว้ก่อนทำเซตใหม่ดีกว่านะครับเพราะว่าเซตใหม่ได้ใช้แน่นอนและ damage ของน้องเนี่ยมันจะแรงมากๆนะครับขนาดผมใส่เซตเดิมนะ damage ผมยังถึง 700,000นะนึกภาพดูแล้วผมใส่เซตใหม่ทั้งหมดเลย damage ผมจะเท่าไหร่อันนี้ C0 R1 นะครับยังไม่ได้ปลดดาวใดๆทั้งสิ้นนะส่วนการใส่เซต Echo นะฮะเราจะใส่เป็น 4 3 3 1 1 นะครับโดยการใส่คอร์ด3นั้นเราจะใส่เป็น ATK บวกโบนัสธาตุนะครับเนื่องจากว่าตัวละครน้องนะครับอาวุธประจำตัวเนี่ย base ATK ค่อนข้างน้อยทำให้เราจะต้องใส่ Echo เป็น ATK 1 ตัวนะครับเพื่อให้มัน balance ATK แล้วทำให้ ATK น้องเยอะจะได้ทำ damage ได้แรงๆนะครับในส่วนนี้ใครใส่โบนัสธาตุ2อันก็ได้นะ damage มันไม่ได้ต่างกันมากแค่ใส่ ATK บวกธาตุนะครับ damage มันจะแรงกว่าแค่นั้นเองในส่วนของคอร์ดหนึ่งนั้นนะครับเราก็ใส่เป็น ATK 2 อันไปเลยนะครับในส่วนของการหา sub stat นะฮะให้เราโฟกัสที่ cri dam กับ cri rate แล้วก็หา ATK เปอร์เซ็นต์แล้วก็หา skill Resonance ในส่วนของโบนัส skill Resonance หรือ base ATK เนี่ยถ้าเกิดหาอันไหนหนึ่งมาได้นะครับใช้ไปก่อนได้นะครับหรือถ้าเกิดได้มาทั้ง4 stat เลยอ่ะจะดีมากนะครับยกตัวอย่างเช่น Echo ของบอสชิ้นนี้ของผมนะครับได้ทั้ง ATK Flat ได้ทั้ง cri dam cri rate แล้วก็ได้ทั้งความเสียหาย skill Resonance มาด้วยนะครับถ้าเกิดได้ชิ้นแบบนี้คือดีมากนะครับให้ใช้ไปเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดสมมุติหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่อยๆแก้ไปคุณจะใส่เป็น cri dam cri rate แล้วก็ skill Resonance ก็ได้หรือจะใส่เป็น cri dam cri rate บวก ATK ก็ได้หรือจะใส่ทั้ง4 stat เลยก็ได้ครับใส่ได้หมดนะครับแต่ว่า Def กับ HP ไม่แนะนำเหมือนเดิมนะฮะการปั้นเซต Echo ก็มีประมาณเท่านี้ครับในส่วนของ Energy Regen นั้นถามว่าจำเป็นไหมก็จำเป็นแหละจะได้เล่นง่ายแต่ถ้าเกิดใครไม่มี Energy Regen นะครับก็ไม่เป็นไรก็เล่น2 Intro ได้ combo 2 Intro นะครับจะทำให้ Ultimate cooldown มาเสร็จพอดีนะครับ ในส่วนของการอัพ skill ครับผมการอัพ skill นะฮะเนื่องจากว่าคลิปวิดีโอก่อนนะครับผมได้อธิบายในส่วนของการโจมตีด้วย skill Resonance ผิดไปเนี่ยผมนึกว่าจะต้องกด ultimate ก่อนแล้วค่อยกด skill Resonance โจมตีเหมือนเฉียงลี่เหยาแต่ว่าไม่ใช่ครับคือการกด ultimate เสร็จปั๊บแล้วเรากดยิงปกติต่อได้เนี่ยก็จะถือว่าโจมตีด้วย ultimate นะครับทำให้ damage หลักๆเนี่ยมาจาก skill ultimate ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นแล้วใครที่กำลังจะอัพ skill นะครับให้อัพ skill ultimate นำนะครับแล้วก็ Forte แล้วก็ skill Resonance นะครับอันนี้ผมอัพผิดไปแล้วไม่เป็นไร แล้วก็การอัพนะครับในส่วนของโบนัส stat นะครับให้เราอัพแถวกลางให้เต็มก่อนนะฮะก็คือแถว Forte นั่นแหละนะครับในส่วนของความสามารถของ ชิ้นนี้นะครับหลังจากที่เราใช้ skill Resonance เนี่ยแล้วเราจะเข้าสู่การโจมตีกลางอากาศนะครับตอนนั้นแหละนะครับเราจะได้ในส่วนของ Buff อมตะด้วยเราจะไม่ตายนะครับ อันนี้คือดีมากๆเลยนะ แล้วชิ้นสุดท้ายครับ ทุกการกระทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้สกิล intro นะครับ ใช้สกิล resonance ใช้ ultimate หรือการโจมตีด้วย heavy attack นะครับ จะสามารถสร้างสถานะ disconstruction ให้ศัตรูได้นะครับ แล้วไอ้สถานะ disconstruction เนี่ยมันดียังไง สถานะ disconstruction เนี่ย เมื่อโจมตีเป้าหมายนะฮะ จะไม่สนเกราะ 18%ทำให้ damage จะแรงมาก เพราะฉะนั้นแล้วใครที่กำลังอัพสกิลนะครับ ให้อัพแถวกลางให้เต็มก่อนนะครับ จากนั้นค่อยมาอัพพวกโบนัส stat พวกนี้นะฮะ แล้วในส่วนของโบนัส stat นะครับ รอบนี้นะฮะเราจะได้เป็น crit rate ทำให้การปั้น crit rate เนี่ยง่ายมากๆ สามารถทำ crit rate ได้ 70%เนี่ยคือได้ง่ายมากนะฮะ หลังจากที่เราอัพ 3 สกิลนี้เสร็จแล้วเราก็ค่อยมาอัพสกิล normal attack นะครับ แล้วก็อัพในส่วนของสกิล outro นะครับ เป็นสกิลปิดท้ายนะ ในส่วนของการปลดดาวนั้นนะครับ ดาวที่1เนี่ย ในส่วนของดาวที่1เนี่ยจะทำให้ตัวละครเราเนี่ยเล่นง่ายมากๆครับ เพราะว่าถ้าเราโจมตีด้วยสถานะ Disconstruction เนี่ยจะเพิ่ม crit rate 12.5%หลังจากนั้นเมื่อใช้สกิล Resonance โจมตีศัตรูด้วย Dispersion Carlotta จะได้รับในส่วนของ Forte นะครับ 30 แต้มนะฮะ ถือว่าเยอะมากๆ จะทำให้เราเก็บเกรด Forte ได้ไวมากนะครับในส่วนดาวที่ 1 แต่ว่าไม่ได้เพิ่ม damage อะไรนะครับ ในส่วนของดาวที่ 2 ครับ จะเพิ่มตัวคูณความเสียหายของ ultimate เนี่ยขึ้นมา 126%นะครับ จะทำให้ ulti ได้แรงขึ้นอีกนะครับ ถือว่าเป็นดาวที่แรงมากๆเหมือนกันนะครับ ในส่วนของดาวที่3นะครับ เมื่อใช้สกิล Outro นะครับ เราจะได้ตัวคูณความเสียหายเพิ่มขึ้นเป็น 1,032.18% นะครับ คิดจาก ATK ของตัวน้อง Carlotta นะครับ และจะเพิ่มในส่วนของตัวคูณของสกิล Resonance ขึ้นมาอีก 93%นะครับทำให้สกิล Resonance ของตัวละครเราเนี่ยจะแรงขึ้นไปอีกนะครับ ในส่วนของ 1 2 3 นะครับ ดาว 3 ดาวนี้นะครับ เป็นดาวที่ช่วยทำ damage ได้ดีมากๆแล้วนะครับสำหรับใครที่จะปลดดาว 4 ดาว 5 เนี่ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ถ้าจะปลดจริงๆให้ถึงดาว 6 เลยนะครับ แต่ว่าดาว 3 เนี่ยก็คุ้มแล้วนะครับ ในส่วนของดาวที่ 4 นะครับ เมื่อมีการใช้ Heavy Attack นะครับ จะมอบในส่วนของโบนัสความเสียหายของ Skill Resonance ให้กับทีมทั้งหมดเลยนะครับ เป็นเวลา 30 วินะ ในส่วนของดาวที่ 5 ครับ จะเพิ่มตัวคูณความเสียหายของการโจมตีด้วย Heavy Attack เนี่ยขึ้นมา 47%นะครับทำให้การโจมตีด้วย Heavy Attack จะเพิ่มขึ้น แต่ว่ามันก็ไม่ใช่สาระสำคัญอะไรนะครับสำหรับดาว 4 ดาว 5 เพราะว่า damage มันเพิ่มขึ้นมาน้อยมากๆครับ ไม่ได้เพิ่มเยอะอะไรขนาดนั้น ส่วนดาวที่ 6 นะฮะดาวที่ 6 ผมยังงงๆอยู่นะครับ เมื่อมีการยิง ultimate เนี่ยจะสร้างความเสียหายแบบ 2 เท่านะครับ หรือคิดเป็นตัวคูณคือ 186.6%นะครับของ damage ultimate ที่ทำได้นะครับของท่านี้นะไอ้ท่า Death Knell นี่คืออะไร Death Knell มันคือการยิง4นัดเปี้ยงเปี้ยงนั่นแหละครับ damage ตรงนั้นมันจะเพิ่มขึ้นนะครับก็คือยิง 1 นัด มันจะออก 2 นัดประมาณนั้นนะครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ แล้วเมื่อใช้สกิล ultimate นะครับท่านี้นะครับจะสร้างในส่วนของ scattering นะครับ และจะทำให้ศัตรูเนี่ยขยับไม่ได้นะครับ แล้วไอ้ buff เนี้ยจะถูกลบออกนะครับหลังจาก 15 วินาทีนะครับ หรือเมื่อโดนโจมตีนะครับ หรือเมื่อศัตรูโดนโจมตีนั่นเอง buff นี้มันก็จะถูกลบออกนะครับทำให้ตัวคูณ damage มันจะเพิ่มขึ้นจากท่านี้นั่นแหละครับ damage มันก็จะโดดมากๆในส่วนของดาวที่ 6 นะฮะเรามาอยู่ในหัวข้อสอนการ combo กันบ้างดีกว่านะครับ ก่อนอื่นครับเราต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ การเก็บเกจ Forte Circuit ก่อนนะครับ เกจ Forte Circuit นะครับจะมีทั้งหมด 120 แต้มนะครับ โดยแต่ละข้างเนี่ยจะเป็น 60 แต้มนะฮะ แล้วเราจะได้รับ 10 แต้มต่อ1การใช้ 1 คริสตัลนะครับ ไอ้คริสตัลเนี้ยเราจะได้ยังไง ก็คือการได้จากการตีปกติ Heavy Attack การใช้ Skill Resonance การใช้ Ultimate การใช้ Mid Air Attack หรือแม้กระทั่งการใช้ในส่วนของ skill Intro ครับ skill Intro เนี่ยเราจะได้ 30 แต้มเป็นกรณีพิเศษนะครับก็คือ Intro เข้ามาปุ๊บได้ครึ่งหลอดเลยนะครับทำให้เวลาที่เราเล่นเนี่ยอยากจะเก็บเกจ Forte ให้เต็มไวๆเนี่ยมันจะมีแค่ไม่กี่ท่าครับที่สามารถทำให้เก็บเกจ Forte ได้ไวมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการได้รับคริสตัลขึ้นมาก่อนนะครับสังเกตมุมตรงนี้ดีๆนะครับเวลาที่ผมโจมตี Basic Attack 2 รอบเนี่ยจะได้ 3 คริสตัลนะครับ 1 2 3 คริสตัลหลังจากนั้นเมื่อได้ครบ 3 คริสตัลเราโจมตีอีกนะครับจะเป็นการใช้คริสตัล ไป 1 อันแล้วจะได้ 10 แต้มนะครับเห็นปะ เห็นปะ จะได้ 10 แต้มเมื่อใช้ 3 แต้มตรงนี้จะเท่ากับ 30 แต้มในเกจ Forte นะครับทำให้วิธีการ combo อยากให้มันเต็มไวๆเนี่ยถ้าเกิดเราเริ่ม turn ไปนะครับในส่วนของการเล่นใน tower เนี่ยหรือการเล่นในโหมดต่างๆเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีวิธีการ combo ประมาณนี้เว้ยอ่ะผมเคลียร์เกจ Forte เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูก้อนเม็ดกลางกันบ้างดีกว่าไอ้ก้อนเม็ดกลางนี่มันคืออะไรไอ้ก้อนเม็ดกลางเนี่ย มันคือTinted Crystal ครับ ถ้าเกิดสมมุติเกจ Forte เราเต็มนะครับแล้วเราใช้ความสามารถของไอตัวคริสตัลสีแดงตรงเนี้ยเราจะได้ buff ในส่วนของลด cooldown ของ skill E ได้ด้วยนะ 6 วินาทีนะครับหลังจากนั้นเมื่อเราใช้ skill เนี้ยหลังจากที่เกจ Forte เต็มเราจะได้ในส่วนของ buff เพิ่มความเสียหายของ skill ultimate เพิ่มขึ้นอีก 80% ทำให้ทุกครั้งก่อนที่เราจะกด ultimate นะครับให้เราเก็บเกจ Forte ให้เต็มแล้วค่อยกด Heavy Attack ก็คือการตีค้างเพื่อใช้ในส่วนของเงื่อนไขตรงนี้แล้วไอ้เกจก้อนสีแดงเนี่ยมันจะถูกใช้ไปนะครับพร้อมกับเกจ Forte ของเราทั้งหมด แล้วก็จะเพิ่ม buff ตัวคูณความเสียหาย damage เพิ่มขึ้นนะครับทำให้การโจมตีด้วย ultimate เนี่ยมันจะแรงขึ้นนะครับ และวิธีการเก็บเกจ Forte เก็บยังไงนะครับผมมีเทคนิคประมาณนี้นะครับเริ่มต้นนะครับเพื่อนๆตี 3 ครั้งแล้วก็กด skill E แล้วก็กด skill E อีกรอบหนึ่งนะครับจะเป็นการได้ 1 ห้องนะครับได้แบบเต็มเลย 60 แต้มนะครับประมาณนี้ 1 2 นะครับแล้วก็กด E แล้วก็กด E อีกรอบหนึ่งจะเป็นการใช้คริสตัลทั้งหมดนะครับจะเต็มจากนั้นเราสลับไป combo ตัวละครอื่นนะครับ ปึ๊บ combo ตัวละครอื่นและหลังจากนั้นเกจ Concerto เต็มใช่ไหมเราโยน intro กลับมาสมมุตินะโยน intro กลับมาเราก็ combo เหมือนเดิมตอน intro ให้กับน้องเนี่ยเราจะได้แล้ว30 แต้มจากนั้นเราโยนกลับออกมาอีกแล้วก็เล่นอีกตัวละครหนึ่งแล้วพอ intro เต็มโยน intro มาให้น้องน้องก็จะได้อีก30 แต้มเท่ากับว่าเราจะใช้แค่การโจมตีแบบ 1 2 แล้วก็กด E แล้วก็กด E แค่นี้ พอเข้าไป turn สุดท้ายการที่เราจะกดก่อนที่จะกด ulti อ่ะมันจะทำให้เกจ Forte เรามันเต็มพอดีเว้ยหลังจากนั้นเรากดชาร์จตี นะครับเพื่อใช้ buff ของไอตัวลูกแก้วคริสตัลตรงกลางตรงนี้ครับแล้วเราจะได้ buff เพิ่มความเสียหายของ ultimate มาด้วยแล้วก็จะลด cooldown ของ skill E ได้ด้วยนะครับจากนั้นเราก็กด ultimate แล้วค่อยยิงเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงนะครับโดยวิธีการ combo ก็จะเป็นดังนี้ครับผม ทีเนี้ยเวลาเราเล่นจริงในเนี้ยเราแทบจะไม่ต้องกดตีเลยเพราะว่าเกจ Concerto มันจะเต็มพอดีนะครับเพราะว่าเมื่อเริ่ม turn เข้าไปเนี่ยเราจะกด skill E ก่อนนะครับ1ชุดนะครับก็คือเราจะได้30แต้มเลยจากนั้นเราจะสลับมาที่ตัว sup นะครับหรือตัว sub DPS ก็ได้แล้วแต่เพื่อนจะเล่นนะครับแต่ว่าตัว sub DPS เนี่ยจะต้องเป็นคนโยนคนสุดท้ายก่อนที่น้องจะ ultimate นะทีนี้อ่ะสมมุติว่าเราโยนมาที่เราสลับมาที่น้อง Shorekeeper แล้วกันแล้ว Shorekeeper เก็บ Concerto เต็มนะครับได้ intro ปุ๊บเราโยน intro ให้ตัว Carlotta Carlotta นะครับจากได้30แต้มอยู่แล้วจะเพิ่มอีก30แต้มจาก intro นะครับ จะเป็น60แต้มแล้วน้อง Carlotta เนี่ย เมื่อใช้ intro เราจะได้ไอตัวตรงนี้อยู่แล้วนะครับ3แต้มแล้วเรากด skill E อีกมันจะเพิ่มเป็น6พอเพิ่มเป็น6ปุ๊บแล้วกด skill E อีกรอบหนึ่งนะครับตอนที่มันเป็นสีฟ้าเนี่ยก็คือคุณจะได้เพิ่ม60แต้มตรงนี้ทันที นะครับโดยที่ ไม่ต้องกดตีเลยสักครั้งนะครับอันนี้มันเป็นเทคนิคในการเล่นที่ไวมากนะฮะมันจะเป็นประมาณนี้เว้ยเดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับ กด E นะครับ3แต้มกด E อีกเป็นการใช้คริสตัลนะครับแล้วก็ผมจะสลับมาที่น้องแว่นนะครับ แล้วก็เก็บ1หลอดก่อนนะครับ แล้วก็สลับมาที่ Shorekeeper นะครับอุ๊ย ไม่เป็นไร Shorekeeper เก็บเกจ Concerto ตามปกติครับผม หลบได้หลบเลยนะครับจะได้แบบได้เกจ Concerto นะครับ จากนั้นเมื่อ intro เต็มนะครับโยน intro มาที่ น้อง Carlotta แล้วก็กด E เห็นปะมันจะได้เต็มพอดีนะครับรอบนี้คือเต็มแล้วเราสลับมาที่ตัว sup เลยนะครับตัว sup DPS นะฮะจากนั้นก็เก็บ Concerto ให้เต็ม พอเก็บ Concerto เต็มนะครับให้เรากดนกก่อนแล้วก็โยน intro กลับมานะครับรอบนี้เราชาร์จตีได้เลยเพราะว่าเกจมันเต็มแล้ว เราก็จะได้ buff และ ultimate นะครับ ปั้งแล้วก็ยิงเปี้ยง เปี้ยง แล้วก็เปี้ยง ปึ้งเม็ดสุดท้ายนะครับเป็น damage ใหญ่ นะครับอันนี้คือกด E ต่อก็ได้นะครับแล้วก็กด สลับ Shorekeeper ออกมานะครับเพื่อใช้ intro ของ Shorekeeper นะครับแล้วเราก็ตีปกติวน combo ตามปกติครับวนเหมือนเดิมนะฮะ แต่ผมจะวนเก็บ1 stack ของน้องแว่นก่อนผมกดผิดไม่เป็นไร มา Shorekeeper นะครับ วนก่อนแล้วก็ให้ Shorekeeper โยน intro กลับมาให้ Carlotta เหมือนเดิมนะครับเห็นปะเกจก็จะเต็มแล้ว กลับมาที่น้องแว่นอีกนะครับรอบนี้ อ้าวผมกดนกผิดเอาผมจะกด skill E กดผิดครับเมื่อกี้ไม่เป็นไร พอ Concerto เต็มก็โยนมานี่นะครับแล้วก็กดชาร์จตีเปี้ยง แล้วก็ยิงต่อนะครับ โป้ง แล้วก็โป้ง โป้ง โป้งแบบนี้เราจะทำ combo แบบนี้วนไปเรื่อยนะครับ
名にかけて
ประมาณนี้
お静かに。
逃げられるとでも？
แล้วก็โยนออกมาที่ชออ่ะแต่บอสตายไปแล้วนะครับ combo จะเล่นประมาณนี้ พอที่จะเข้าใจกันไหมวิธีการ combo นะครับ น่าจะประมาณนี้นะ ส่วนทีมสายฟรีนะครับจะมีทีมอะไรกันบ้างนะครับทีมสายฟรีเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติไม่มีน้องแว่นใช่ไหม เราจะเล่นเป็นตัวละครเถ่าฉีนะครับ ตัวละครนี้นะครับถ้าเกิด sup ไม่มีชอคีเปอร์เราจะเล่นเป็นเวเลน่านะครับประมาณนี้ เดี๋ยวผม combo ให้ดูแต่ว่าเถ่าฉีผมไม่มีของนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวจะสอน combo แล้วกันว่ามันจะเล่นประมาณไหนนะครับผมขี้เกียจใส่ของนะไม่ใช่อะไรหรอกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ ใส่แบบเซตใส่มั่วๆไปแล้วกันนะสำหรับเถ่าฉีเลเวล60นะครับไม่มีอาวุธด้วย อาวุธแทบจะไม่ได้มีอะไรเลยนะครับไม่ได้อัพ แล้วก็ Echo เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่เป็น Moonlit ไปเลยนะครับ แล้วก็ไม่อัพด้วยนะใส่เอาออฟเฉยๆแต่ว่าย้ำนะต้องใส่เป็นนกเท่านั้นนะครับ วิธีเล่นทีมนี้นะครับจะเล่นแตกต่างกับตัวละครเมื่อกี้นิดนึงนะครับเพราะว่า เวลาที่เรา combo เนี่ยเราจะโยนมาให้เถ่าฉีแล้วให้เถ่าฉีเก็บเกจคอนโซโต้เกือบเต็มก่อนนะครับเกือบที่จะเต็มหลอดพอเกือบจะเต็มหลอดปุ๊บเราจะสลับมาโวเลน่าแล้วให้โวเลน่าเนี่ยโยน intro มาตรงนี้แล้วสลับกลับมาเถ่าฉีแล้วเถ่าฉีก็ skill ปุ๊บคอนโซโต้เต็มแล้วก็โยน intro มาที่น้องนะครับเพื่อที่จะเอา buff ของเถ่าฉีด้วยเพราะว่าเถ่าฉีเนี่ยมีความสามารถในการ buff skill resonance 38% นะครับเพราะฉะนั้นแล้วสามารถเล่นกับ Carlotta ได้นะครับและอีกตัวหนึ่งก็คือน้องลูมิแต่ว่าลูมิเนี่ยผมไม่มีตัวละครผมก็เลยสอน combo ไม่ได้แต่ว่าลูมิเล่นได้เช่นเดียวกันครับ เนื่องจากเถ่าฉีผมเนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่มีเซตไม่ได้อัพไม่ได้อะไรเลยนะครับทำให้มันบางมาก อาจจะตายได้นะครับผมจะทำให้ดูแค่ rotation เดียวแล้วกันนะครับคือการวนมันจะวนเหมือนเดิมนั่นแหละครับมันจะวนเหมือนเดิม เราก็เล่นเหมือนเดิมนะฮะ อ่ะ
逃げられるとでも？
ปึ๊บสลับมาที่เถ่าฉี
油断。
โอ้โห
おっと。
ตี1 2 3นะครับ แล้วก็กด E แล้วก็ ultimate เลยนะครับประมาณนี้แล้วก็สลับออก
いけますか？
อ๋อสลับมาโวเลน่าเดี๋ยวโดน skill เฉย
様子見ましょうね。
ไม่เป็นไร เนื่องจากโวเลน่าผมมี2ดาวผมก็เลยไม่จำเป็นต้องตีก็ได้พอได้ intro ปุ๊บก็โยน
これがモンテリの愛。
intro กลับมาแล้วก็กด E ครับเนี่ยเห็นปะ ปึ้งเต็มกลับมาที่เถ่าฉีปุ๊บเถ่าฉีกด E นะครับปุ๊บกด Echo สลับกลับมาแล้วก็ชาร์จตี
これがモンテリの愛。
เล่นประมาณนี้ครับ
誉れはモンテリと共に。
เล่นเหมือนกัน ไม่ยากครับทีมนี้แต่ว่าเพิ่ม mechanic มานิดหน่อยแค่นั้นเองนะฮะ
新時代へ。
ยิงมันใหญ่เสร็จปุ๊บเรากด E ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับปึ๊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 บแล้วก็วนกลับมาที่เถ่าฉีเถ่าฉีก็ตี1
追い打ち。
2 3นะครับกด E ปึ๊บตีอีกปึ๊บ1 2 3กด ultimate
ちょっとだけだぞ。
แล้วก็สลับมาที่โบเนน่าเลยนะครับปึ๊บ1 2 3กด E กด Echo กด ultimate ก่อนก็ได้
生きてる。
อันนี้แล้วแต่เลยใครมีเทคนิคในการเก็บ forte อันไหนได้ไวก็เล่น
これがモンテリの挨拶です。
แบบเพื่อนๆถนัดก็ได้ครับปึ๊บ
諦めなさい。
กด E สลับมาเถ่าฉีกด E ปึ๊บ ปึ๊บสลับ
これがモンテリの挨拶です。
แล้วก็ชาร์จ เปี้ยงแล้วก็ ultimate เอา ultimate ไม่เต็มไม่เป็นไรกดอีกหนึ่งรอบก็ได้ครับ
どう？
勝利の女神が微笑んだ。
เพราะว่าเถ่าฉีผมไม่ได้อัพนะครับ ประมาณนี้
モンテリの
ถ้าเกิด ultimate มันไม่เต็มเราก็ใช้
名にかけて。
skill แก้ปัญหาไปนะครับ แล้วก็วนเหมือนเดิมนะครับ วนเหมือนเดิมกลับมาที่เถ่าฉีตี 1 2 3 นะครับ 3 ครั้ง กด E กด ultimate นะครับ ตีอีกนิดนึงนะครับ ให้มันถึง1ส่วน3แล้วก็สลับออกเป็นเวเลน่า กด E กดนี้นะครับ
見たいの？
เกตฟอร์เต้เต็มก็โยนเหมือนเดิมครับ
これがモンテリの挨拶。
อินโทกลับมานี่ปั๊บ
そこで。
แล้วก็กลับมาที่เถ่าฉี เถ่าฉีกด E ปึ๊บ
頼もしい。これがモンテリの挨拶です。諦めな世界は
โยนกลับมานะครับ ultimate เต็มกด ultimate นะครับ
この手に。
แล้วก็ยิงเหมือนเดิมประมาณนี้ combo เถ่าฉีก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดผมอัพ skill นะครับ แล้วก็ ใส่ของใส่ไอที่เป็นแบบของดีๆหน่อยเถ่าฉีจะเล่นง่ายกว่านี้เยอะนะครับ ย้ำว่าเถ่าฉีเนี่ยถ้าเกิด อยากจะเล่นง่ายจริงๆนะเพื่อนๆ อาวุธที่ต้องใส่เนี่ยคือต้องเป็น Discord เท่านั้นนะครับ ต้องเป็นอาวุธชิ้นนี้เท่านั้นนะ นี่นะครับต้องเป็นชิ้นนี้นะครับ Discord ถ้าเกิด ขัด 5 ได้ยิ่งดีนะครับ จะสามารถทำให้เถ่าฉีวน rotation ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของการจัดทีมก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ก็คือทีมแรกนะครับ ก็จะเป็นทีมแบบสายเติมหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นทีมคนที่เล่นตั้งแต่ Day 1นะครับ ส่วนใครที่เพิ่งเล่นก็ทีมนี้นะฮะ ส่วนใครที่ไม่มีเถ่าฉีคิดว่าน้อยคนมากที่จะไม่มีนะฮะ หรือใครที่ไม่อยากจะเล่นเถ่าฉีอ่ะ อีกทีมหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวละครนี้ที่เราจะเอามาเล่นด้วยนะครับ นั่นก็คือน้องลูมินั่นเอง ตัวละครนี้น้องลูมิหรือน้องเด้งๆนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าน้องมีความสามารถในการเพิ่ม skill Resonance เหมือนกันครับทำให้สามารถเล่นคู่กับน้อง Carlotta ได้ นะครับสำหรับทีมสายฟรีนะ สำหรับใครที่ไม่มีในส่วนของ น้องแว่นก็เล่นทีมเหมือนที่ผมเล่นให้ดูเมื่อตะกี้ได้ครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับสำหรับวิธีการ combo นะครับ ก็สำหรับวันนี้ฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม ในส่วนนี้ถ้าใครไม่เข้าใจอะไรก็สามารถสอบถามใน live stream ได้นะครับสวัสดีครับผม มาที่ว่าเร็วยังช้ากว่าลาเพราะลาไปก่อน สวัสดีครับ